ตาสว่างละ ตัดทะลุชอบได้ โดยช็อปเปอร์เองอะดิกูอะ ไม่ได้มีใครให้กูเลิกชอบเขาเลยกูเลิกชอบด้วยตัวของเขาเองนั่นแหละที่ทำให้กูเลิกชอบอะ กลายเป็นเกลียดไปเลยตอนนี้ เจอกูจะตีให้เคียวเลยกูจะฟาดให้ขาแดงเลยกูจะเอาให้หมดตัวเลยมึงคอยดูเถอะจริงๆในเมื่อกูเป็นคนดีไม่ขึ้นน่ะ มึงคอยดู กูกล้าพูดเลย กูจะกระทืบแม่งให้ร้องขอชีวิตนั่นน่ะกูจะฆ่าทิ้งแม่งให้หมดเลยไม่เป็นไรกูจะยอมไปก่อนเดี๋ยวถ้าไปพูดอะไรเดี๋ยวมันจะจบง่ายเดี๋ยวมันจะมาตัดจบง่ายๆกูจะปล่อยไปก่อนกูปล่อยไปก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถึงเวลาหนึ่งคำขอหนึ่งคนตายเนี่ยกูจะเอามันนี่แหละตายอะมึงคอยดูนะ มึงได้ตายห่าตายโหงแน่มึงคอยดู กูจะเอามึงตายหมดแก๊งมึงคอยดูนะกูจะเอาหมดแก๊ง กูรักเขารักไอ้เหี้ยแล้วกูเกลียดเขามึงต้องพูดแบบนี้ ฝนตกฝนตกเหี้ยอะไรกูจะมีแต่นรกทองแดงให้พวกมึงเนี่ย กูจะคั่วพวกมึงให้หมดเลยมึงคอยดูนะ เดี๋ยวเจอกูแน่ คนที่ตายนะกูจะเอาเคอร์บี้ตายไอ้เหี้ยเอ็กเนี่ยกูจะเก็บไว้คนสุดท้ายเดี๋ยวมึงคอยดูกูจะเอาเคอร์บี้ตาย มึงคอยดู มันไส้ไอ้เหี้ยกูจะฆ่าทิ้งแม่งก่อนเลย เคอร์บี้เตรียมตัวตายได้เลย มึงได้สวนเสียแน่นอนกูพูดแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวมึงได้สวนเสียแน่ เดี๋ยวมึงได้สวนเสียกูพูดแค่นี้เนี่ยสเนปออกล่างลังสเนปเฮียอะไรกูโบเดอมอร์ตอนเนี้ยกูอะ ยิ่งกว่าหลอดโบเดอมอร์อีกกูจะฆ่าแม่งทิ้งให้หมดเลย กูจะให้มึงสวนเสียในสิ่งที่กูสวนเสียไป 3-4 วันที่ผ่านมามึงทำกูเจ็บปางตายรอบนี้มึงต้องโดนกูคืนบ้างแล้วแหละ อีตกทงเอ้ยเจอกูแน่อีชั้นต่ำ ไอ้พวกกระจอกแสงอุตสาหเฮ้ยเอ้ย มึงเจอกูแน่